สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับปานฟันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี ท่านนะครับ ผมทั้ง ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ อ่ะลงอ่างเลยครับคุณหนู
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ
โอ้อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับวันนี้ อ่าลงอ่างเลยครับ คิดใส่จะเน่า
เยอะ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  เยอะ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 
เร็ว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 
หนาวไม่อยากอาบน้ำหนูหนาวแม่หนูหนาว
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ
หนู่หนาว
งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ อ่ะคำยัง
แม่หนูหนาวหนูไม่อยากลงอ่าง
อ่ะเยอะเยอะเยอะเน่เน่เน่เยอะเยอะ
แม่ หนูหนาว
เด้อหนึ่งสองสามมาจึงเลยจำเด้อจำเด้อเด้อเชื่อไหมหนึ่งสองสามเอาเอาเอา
เออเออเออ เออ
หาข้าวกันครับเอา
หาท่าก่อนนะหาท่าก่อนนะ
เอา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 
จะลงท่าไหนดีเนาะที่จะได้ไม่ต้องตีลังกา
เอาข้าวไว้ข้าวไว้อันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อันหนึ่งสองสามไม่ไว้เน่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  แล้ววัวรอนาที ต้องเอาต้องเอา
น้ำลึกหรือเปล่า
มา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 
มือก่อนจับมือ
ขวานเอ้ยขวาน เร็ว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 
ต้องชี้ไว้เน่เน่เอาสี่สองขวดได้ไปเนี่ย
มือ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 ่
เอาหนึ งสองสาม
เอาลงข้างหนึ่งเออลงสองข้าง
เอาสักเสียอันหนึ่งสองสามเออ อันหนึ่งสองสามเอาเอา
ลงสามลง
อันหนึ่งเอาเอาอันไหนง่าว่าอันนั้นเป็นง่าว่านะไอ้ง่าว่าอึ้มจังอึ้มจัง
เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก
อึ้มจัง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 อึ้ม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 โอ้
หนอไม่ลง
ยไอ้ง่าว่าเป็นง่าว่า
โอ้โหลอยวนๆเลย
เป็นง่าว่าไอ้ง่าว่าว่าเป็นไอ้ว่านะไอ้ฮะ
ตัวประกอด
นะไอ้ง่าว่า
เห็นตูดเห็นตูด
อ่ะอึ้มอึ้มอึ้มจังอึ้มจังอึ้มจัง
เห็นตูดใครวะ
มือมือมือ
ตูดใครวะ
มืออ่ะมืออ่ะมืออ่ะ
อืม
มืออ่ะ อึ้ม
เห็นตูดใครไม่รู้ดำๆแก้ผ้าอาบน้ำ
โอ้ละน่ะคือ อึ้ม เออไอ้ง่าปัดง่าว่านะไอ้ว่านะปันขวัญว่าปัดไอ้ว่านะไอ้ฮะ
มิดเลยนะคะมิดเลย
เอาไปขวัญว่าว้ายกวนในอีว่า
แก้
ไม่ไปกับปัดเออ
โอ้ผ่า นเออลงเออลงเออลง
ไม่ตีว่าเธอ
เออลง
อันนี้ใส่อูมาดิ้ง
อืม
เอาหนึ่งสอง หนึ่งสองเออ โอ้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 หมดทั้งสอง
ขาขาชี้ฟ้าเลย
เอาหนึ่งสองสาม อันหนึ่งสองสามนะไอ้ก็ยืนกับสามสอง
ว้าว
เอานะไอ้ปัดอีขวัญว่าปัดไอ้ว่าปัดไอ้ว่า
สบายเลยครับ
นะคะหานะคะ
นะไอ้ว่า
หาแม่แม่ขาหาเจอไหมคะหาน้องปันขวัญเจอไหมคะน้องหาย
<laughs>
รู้ว่าปัดง่ายว่า
ปัดแล้วปัดแล้วปัดแล้ว
ต้องที่หน้าเชิญบ่ต้องแก้ไข อีมอง มองแหละ เอาเอาไว้ ผูกน้องขึ้นข้างบน เออมัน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  โอ้ปัดง่ายว่าปัดไอ้ว่าเพื่อนง่ายเด้
จะมีแค่ผ้าอาบน้ำเองนะคะไม่มีชุดอาบน้ำ
มาเอามาเอามาเออคนเก่งคนเก่ง
เก่งจัง
เอ อเก่งนี่เราเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เก่งจังเลย
อาบนะครับ
มาแดงเก่งทำไอ้
เต็มที่เลย
โอ้น้าไอ้ควันวะ
ไอ้ก็ว่ากันได้เนาะ
เออ
ไอ้เฮ้ยบืนนะนี่บืน
เอาไปควันวะนะไอ้ควันนะว้ายพวกเนี่ยเนี่ยเนาะ
โอ้ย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 เอาลงอีกแล้วเอาลงอีกแล้ว
ต้องกูล่ะอยู่
ไปใส่ ไปใส่นี่แม่
หลับต้องกินน้อย อะไรวะที่นี่
เออเอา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 เป็นยังไง
โอ้ย
เดินแทนอีกเลยนั่น
ว่าเราไม่รู้รู้ได้เลยนอนเลย
แปดโมง
โอ้ย
อีกเลยบัตรทีนี้เอาแปดโมง
โอ้ยใหม่เลยเนาะ
พวกเมาน้ำบอกเอ้า ก็รอนาที
แต่พี่ไอ้กระเตะเนี่ยค่ะดังเทิน
ไม่เอาเปื้อน
ถอย เออไอ้กระเตะเลยไอ้กระเตะชอบที่เธอ
<laughs>
อ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งสองสามบ่ต้องอยู่เพื่อโอ้
เนาะไหนมั้ง
ถอยเลยถอยเลย
โอ้จีรุ่งเลย อืมเพื่อโอ้ค่ะเออสีทำลายแล้วแกละไอ้ ซาเกกับเพื่อนเลย
ไม่อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับเลยขึ้นขึ้นลงลงนะครับ
น้ำใสๆนะคะไม่ค่ะน้ำใสๆกลายเป็นน้ำสีดำเลยนะคะ
ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ
อันหนึ่งสอง
อากาศ <laughs> ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับแดดไม่ค่อยออกนะครับครึ้มๆอยู่นะครับ
บ่ต้องซออุ่นใจอุ่นใจอุ่นอุ่นอุ่น อุ่นอุ่น แน่ ยังไงในลูกว่าว่าแล้วเหรอ เนี่ย เนี่ย อะไรแกกระเตะกระเตะซอสีกันได้เหรอ
แทนที่จะอาบน้ำให้สะอาดนะคะ กลับเล่นโคลน เล่นดิน ขึ้นไปไว้ ในถังจนน้ำในถังมันเป็นสีดำหมดแล้ว
โอ้ยเลยขึ้นมาตั้ม
เป็นตูนคนเลยได้บาทเลย อาบน้ำไม่ได้ใส่ผ้าใส่ผ้าอาบน้ำคือบ่อายคนนี้
ไอ้แกกระเตะ
อายคนอื่นเขาดิ เอ้ยเห็นดาก ดากผู้ใดวะ
ที่ทางโลก
โอ้ยดากต้องมาดำแท้ ย บ่เป็นตาเบิ้งเลยดากอย่างเงี้ย
โอ้หายแล้วนะครับ
เอาควันมา
อืมหายแล้ว
เอาแล้วนะทำ
หาย
หายแล้ว
มาว่าพัดไอ้วะ
หายคน ปานขวา
เล่นไรเนาะนี่
นอยู่ไหนแม่หาไม่เจออ้าวโผล่ขึ้นมาแล้ว
จับปลาหรือจับกบเนาะนี่ จับปลาไหลแล้วไหมนี่
จะเอ๋จะเอ๋ปานขวานจะเอ๋จะเอ๋
อ๋อ
อ่ะอุ้ม เอาครับมาเช้ายังไปไว้ไปไว้ แหมก็ต้องที่อ้วนอ้วนแล้วอันอ้วนนั่น
ไม่ต้องลงมาเล
ไม่ต้อง
ตั้ง
ย
ลงมาเดี๋ยวเปื้อน
เลยโอ้
อาบน้ำให้เสร็จก่อน
ก็ต้องที่พูดเอาโอ้เลย
ดูดูดูทำดูทำ
เยอะเยอะเยอะ
ที่เพื่อโอ
ที่หาโอ้ตัวมันหน้าแม่ เยอะเยอะเนี่ยเยอะเก่งเพิ่งแค่โอ้โอ้ทุกคนเยอะ
โอ้แดดออกแล้วครับ
เจ้าลีโอถึง
แดดออกแล้วแดดออกแล้ว
ตาจีตาจีตุ๊ก
หาเรื่องแล้วออกมาหาเรื่องแล้ว
แน่แน่
ออกมาหาเรื่องแล้ว
<laughs> แดดออกแล้วครับแดดออกแล้ว
ไปลงไปอาบน้ำเลย อาบน้ำให้เสร็จ
จำได้ดิกบันไดวะ อ่าอ่าอ่า
น่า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 
อ่า
<laughs> ไล่นะครับไล่มาหูตั้งเลย
อ่า
อย่าอย่ามามัน
นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้ง
อ่าเยอะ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  เยอะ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 
ไปไปอาบน้ำให้เสร็จ
เตือนเนาะนะครับ
ฟัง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 จีเลยอัน
เลยจะได้เอ่อขึ้นไปนอน
รักน้องปันฝันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยเด้อนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยสวัสดีครับ
หนึ่งสอง
ไหนแม่